สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะ วันนี้สุขสันต์จะมาเรียนร่างกายของหนูเนาะ ร่างกายของเรา อ่ะ อวัยวะร่างกายของเราข้างนอกมีอะไรบ้าง อ่ะ อย่างแรก ตา ไหนพูดซิตา
ตา
ตาอยู่ไหน ตา ชี้ที่ตา อ่า จมูก
หู
จมูก อันนี้ ผมไหนผมอยู่ไหน
ผม
ผม อ่า ผม
มือ
มือ มือ มือมีกี่ข้าง มือมีกี่ข้าง ยกขึ้นมา มือมีสองข้าง เอ ขา
ขา
ไหนขาขาของสุขสันต์ เอ แขน ไหนแขน
แขน
ชี้ที่แขน ที่แขนของหนูอ่ะ ไหนแขนอ่ะ เออ แขน เท้า
เทา
ไหน้เท้า ชี้ ไหนเท้า เอ เข่า
เข่า
เข่า เออ เข่า คอ
คอ
คออยู่ตรงไหน คออยู่ตรงไหน คอ หู
ห
ไหนูหู หูมีกี่ข้าง กี่ข้าง สองข้าง ปาก
ปาก
อ่ะ ที่มาดูเนาะ อ่ะ อันนี้คือรูปอะไร ร่างกายของเราใช่ไหม อ่ะ ทีนี้มาชี้ มาชี้ให้ครูจะชี้แล้วนักเรียนตอบนะว่า คืออะไร อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ผม
ผม
หู
หู
ตา
ตา อ่า อะไรเอ่ย
ปาก
ปาก นี่ล่ะ
หู
จมูก ชี้จมูกตัวเอง จมูก
หู
อันนี้อะไรคะ
มือ
นี่ ตรงนี้ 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 อะไร แขนแขน
แขน
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
มือ
มือ
เข่า
เข่า
ขา
ขา ขา และนี่ล่ะ
เท้า
เท้า อ่ะ ทีนี้มา อ่ะ เรียติด ปาก ปากอยู่ตรงไหน
ปาก
ปาก อ่ะ ติด ติดเลยลูก ถูกต้อง คอ
คอ
อ่ะ คอ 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 เก่งมาก เท้า
เทา
อ่ะ เท้้า เท้า สุขสันต์ติด ติดเองเลยลูก อ่ะ หยิบขึ้นมา หู หูตรงไหน
หู
หู เออ ติด ติดที่หู รูปหู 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 เออ รูปหู รูปหูนะ อ่า แล้วนี่ล่ะ แขนแขน รูปแขน
แขน
ดู ดูรูปแขน ไหนรูปแขน เออ จมูก
หก
จมูก รูปจมูก ถูกต้อง อืม ขา
ขา
ไหนขา รูปขา รูปขาของสุขสันต์ เออ รูปขา นี่คืออะไร
มื
มืออ่ะ
อ
มือ อืม
เข่า
เข่า อ่ะ เข่า ถูกต้อง เข่า เหลืออะไรคะ เหลืออะไร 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 เหลือ
ตา
ตากับ ตากับ ตากับอะไรนี่ ผม อ่ะติดตา
ผม
เอาตามาติด แล้วก็ผม
ผม
เออ ถูกต้อง อ่า วันนี้เราเรียน เราจำได้ไหม เราเรียนอะไรไปบ้าง ไหนลองทบทวนให้ครูฟังหน่อย ลำดับแรกมีอะไรบ้าง อวัยวะของเรา
ตา
ตา
หู
จมูก ปาก
ปาก แขน
นี่ไง
ห
มือ
ู ขา
ค่ะ อ่า
เท้าเข่ามือ
ไม่ นี่ไง นี่ไง นี่คืออะไร แขน
แขนคอหูผม
เออ เก่งมาก อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ